มันเป็นรังเวนอม
เชี่ยแม่ง
จะไปตีทำไม
เจอเอ็ดดี้อะ
ถ้ามันจะออกมามันก็ออกมาเองนั่นแหละ
เนาะ
เอ้ยนี่ไงที่ฟิล์มบอกในคลิปว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวบอก บล็อกบล็อกมันวิ่งเร็วกว่าเรา
ที่ยิงแต่หัวอะ จุดอ่อนอยู่ที่หัว
ยิงหัวมันยิงหัวมัน
เอ้ยติดคีว่ะ
สามนัด
ติดคีตาย
หัวสามนัด
เอ้ยไม่ใช่คี ไม่ได้กด
จะกด control ย่อใส่มัน
ไม่คุ้ม
มันมีท่า one shot อะไรตัวเนี้ย
มันเปลืองยา
มุมนี้แหละ
มันตายไปแล้ว เฮ้ยมาใหม่เหรออ๋อรีใหม่นี่หว่า
รีกลับมาไง
เฮ้ยเมื่อกี้มันบล็อกกระสุนนะมันเอามือบัง
ใช่ไหม
กาไปเลยแบบตัวละสามนัดไม่พลาด
เฮ้ย
ลูกสองสองนัด
ไอเชี่ยแล้วแบบแม่งแบบเอามือบล็อกกระสุนได้อะไอเชี่ยนี่แม่งแบบฉลาด เอาไอ้เหี้ยมีของจริงเหรอ
เอาไม่ตู้อะมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ฟันเล่นเมื่อกี้มันจะมีจริง เฮ้ย
มันดันมันดันมันดันสู้
อยู่หลังประตู เอามุดลงพื้นไปแล้ว
มุด มุดหายไปแล้วเดี๋ยวมันก็มา
ก็โผล่มา
ไม่พื้นก็ผนัง
เฮ้ยเฮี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 ย
นี่ไงรอยนี้
เอ้ย
เปิดแหละ เปิดออกมา
มันต้องไปเปิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยของจริงเลยสัสเฮ้ย
โทษโทษ
ระวังมีห้าวัน
ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่ามันไอเนี้ยยิงไป3
โทษ
นัดแล้วมันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะมีจริงไอ้เหี้ย แค่เล็งเล่น
ไอตัวนี้มัน
นั่นแหละวะ
มันพุ่งมาจับอ่ะ
เหล็กมัน เยอะอยู่
ถ้ามันโผล่มาจับเมื่อกี้นะ
เฮ้ยเฮียต้องกลับ
พี่เก็บเหรียญไปดิเหรียญยังไม่
สัตว์ชิ้นนี้แม่ง
พี่ลืมทุบกล่องอันหนึ่งข้างล่าง
เฮ้ยกด
หิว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 
ฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวตาย
หิวหิวอย่าเพิ่งไปฟันมัน
โอ้ฮิวก่อนเดี๋ยวตาย
อยู่เถอะ
เฮ้ยไขก่อนก็ได้ เฮ้ยตอนแรกกำลังจะไปฟันไอ้เหี้ย
ลูกซองมันแนวนอน
ชิแม่งสึกมาจริงไง
เฮ้ย อุ้ยบอกทันได้ไงไม่รู้
<laughs> นักสู้ เชี่ยสเตียรอย
ใช้ดิเป็นของใช้ใช้ไปเลย
ใช่เหรอใช่เลยเหรอ
ใช้เลย เพิ่มเลือด
เหลือเยอะกว่าเดิม
เออมันก็ต้องใช้ lockpick กันนะ
นี่มันเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
เป็นไงอะ <gasps>
มันต้องเลื่อนมาเจอ ยี
สัตว์เอ้ย
เบลลูกซอง
พี่ไม่ วาง puzzle พี่สักทีอะพี่เก็บ puzzle เดินไปเดินมาอยู่นั้น
อะไรอะ puzzle อะไร
นาฬิกาพี่อะ
ก็เอาแล้วให้กูไปไว้ตรงไหนอะ
พี่เก็บมันเดินไปเดินมาพี่ลองอ่านดิมันเขียนบอกอยู่
มันหยุดเกมไม่ให้ไม่ใช่เหรอเวลายกมือขึ้น
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่น เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งดิ
มาแล้ว มีเข้าห้อง save
เอาห้อง save ไม่ต้องปิดวิ่ง
ไม่ต้องปิดเดี๋ยวมันก็ถีบมาอยู่ดี
ข้างล่าง
อ้าว
เดินลัดไปก็ได้ข้างหน้ามันเดินไปได้เดินไปได้เดินไปได้เดินไป
มันอยู่ข้างล่าง
ตรงไหนอะ
ข้างหน้ามันเดินกระโดดทะลุลงได้อุ้ย
เฮ้ย มันได้กลิ่นกู
เดินไปไอ้เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยมีทางลัดลงโดดไปเลย
โดดลงโดดลง
เพลงมันยังอยู่มันจะเดินตามมาเลย
จบแล้วไอ้หนุ่ม
มันมาแล้วอะดิ
ตัวมันอยู่ไหน
ไม่มันอยู่ข้างหลังนู่น
มันน่าจะเดินมา ยังอยู่อยู่เลย
โอ้ยคัน
มันเดินมาแล้ว
ข้างหน้ามึงอะภู
มันเดินมาแล้ว
ยามา
ดูเดินติด
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ห้องข้างหลังดิ เองเข้าไม่ได้ ห้องคุณยายห้องคุณยายต้องเข้าไปห้องคุณยาย
ไหนตรงไหน ฮะกูจะรู้ไหมเนี่ยคุณยายแม่งอยู่ไหนไอ้เหี้ย
นั่นไงตัวเบ้อเร่อเลยนานาท้อง
อ๋อ อันนี้จะห
มันจะฉกแล้ว
ลังจากขึ้นไม่ได้มาแล้วฟึบปุ๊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 บโอเค
อุ้ย
โอ้โหแล้วยืนดัก
แล้วมันยืนรออยู่แล้ว
โคตรเหี้ยไอ้สัตว์
เออ เหมือนรู้อะ
สุดเกย์
โดนต่อย
นี่หลบแบบดิจิตอล
โอ้ยไม่โดนไม่โดน
ห้องข้างหลัง
ที่มาตรงไหน
ห้องนี้แหละ
เอาหลอกกูเหรอ
เดินเดินเดิน
ไม่เห็นเปิดอะไรเลย
ห้องข้างในดิ
ไม่
มันอยู่
ประตูอยู่ข้างใน
ไม่
ด้านในเห็นไหม
ประตูข้างใน
ผมเพิ่งบอกไปว่าประตูมันอยู่ในห้อง คนคิด puzzle ในบ้านลูคัสเนี่ย
พี่รีบออกไปดิอย่าไปยืนมองมันเดี๋ยวมันเดินเข้ามา
มันเห็น
อยู่มันมาแล้ว
มันไม่เห็น กูแบบนินจา หุยหุยหุย
จะมันอยู่หน้าห้อง นี่ก็รีบไปดิ
รีบไปคุยเลย
ถามจริงแบบชีวิตจริงจะวางกระสุนไว้ทุกมุมของบ้านไหม กระจกเกมนี้อมตะจัด วิ่งดิเอาอะไร
มันเดินวนอยู่ในห้องนะ ออกมาแล้ว
ก็นั้นแหละ เฮ้ย
กด spacebar แล้ว
โอ้ แรง
อ๋อกดอะไรเมื่อกี้
กดอะไร
เป็นมาเออ
เออกด spacebar ไปโดนไอ้นั่น
อันเดเออเจ็บอยู่ดีไหม
กด spacebar โดน alternate หรือไม่ก็ตัว C ตัว V ไอ้เหี้ย
มึงกดคลิกขวาแทงอ่ะ
อ๋อโดนตัว V ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอีกตัวนึง
โอ้ กดคลิกขวาแทงอะภู มันจะแรงกว่า กูเดี๋ยวเมา
แทงหัวมัน
นับ แฮร์รี่
เฮ้ยมัน มาจากกำแพงนี่เหรอ
มุดออกมา โอ้ยเฮียจำสแกร์
มันอยู่อย่างเงี้ย
เออกูจำได้เลย เออ
เออมันครอบคลุมไง
เออ
ที่มันลูบหัวพี่อะ
เออมันมีสองตัวมันมีสองตัว
ใช่หรอ หิวก่อนภูหิวก่อน
อยู่เด้อ
โอ้ไอ้เหี้ยขี้ลุมไอ้สัตว์
บอก
ขี้ลุม
ซองเป่ามันดีพี่มันก็ตายหมดแล้วเนี่ยลูกซองเนี่ย
ปืนเถอะไอ้สัส
เฮ้ย
มันไม่ให้เปิด
ตีมันดิตีฮารุอยู่เปล่า
ทะลุเชื่อกูลองฟันดูฟันข้ามประตู
พ่อเนี่ย
ไม่กดเปิดไปแล้วกดคลิกซ้ายอ่ะ
มันหายไปแล้ว
นอนมุดลงไปแหละ
มันหายไปแล้วมัน reset
เชี่ยแล้วอย่างมืดอ่ะ
ลุกมาใหม่
เห็นไหม
เฮ้ยแม่งโคตรมืด
อุ้ย
มันมืดเว้ยไอ้เหี้ยกูปรับกลับเป็น default แล้วไอ้สัตว์
โคตรแรง ทำ challenge ไม่ใช้กระสุน
อืม
โอ้ยคอเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โยกหลบโยกหลบ
เออ
เฮ้ยนี่มันตัวติดมัน
ฟันมัน
ลูกซองเลยก็ได้นะพี่นัดเดียวน่าจะชะงักอยู่มันอ่ะ
เฮ้ยโดนเฉย
เฮ้ย
เฮ้ย quick turn quick turn
กดกลับมาแล้วยิงทันที โดดได้ไง
อย่าตายแล้ว
แม่เมื่อกี้กูบล็อก
ลูกซองไหม
เฮ้ย
ตายแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ซองในลูกซองนัดหนึ่งยิงใส่หัวนัดหนึ่ง
ฆ่ามัน
แม่งไม่น่ากดฟัน ไม่มึงก็กูอะ โอเคกู
พี่ก็ต้องไปฆ่าพวกมันใหม่อะนะ
โอ้โห
เอาจริงละเอาจริงละเอาจริงละ
โอ้
เดี๋ยวลูกซองเป่าเรียงตัวก็จบแล้วเนี่ย
โอ้ double
อู้สองตัวพร้อมกัน
โคตรแรงเลย
รอบที่สี่
พี่ลูกซองเถอะ
ย้ายลูกบอลเลย
สี่แล้ว ลูกซองเหอะเหี้ยเปลืองของพี่
กูอะแค่ยังไม่ได้เอาจริงเลยกูกำลังติดเล่นอยู่ไงตอนเนี้ย
พี่เดี๋ยวพี่ตายอีกรอบจะไม่ได้ไปไหนแล้วนะ เอาเลยนัดหนึ่งถึงนอนอ
หุยแม่งตีลังกาขึ้นมา
เลือดมันน้อยแล้วเลือดมัน แต่ว่านี่โดนไม่เต็ม
เฮ้ยมึงจะตีก็ตี
หลอก
ถอยมันถอยมันถอย
มองไม่เห็นหรอ
หิว
เฮ้ย
ตีมัน
เลือดจะหมด
หิวก่อนหิวก่อน
หิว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 
หิวเลยหิวเลยหิวเลย เพื่อนอย่างเดียวไอ้เหี้ย
มันขวางประตู
เฮ้ย
โดนลูกสองวิธีหนึ่งเลยทำไมมันยังไงนี่
มันโดนไปเต็ม
หิวรอบดิ
ตัวเลยในตัวเนี้ยไม่ตายด้วย ดูกันว่าห้องนี้พี่พุทธจะอยู่ห้องนี้นานไหม
อยู่ไม่นานหรอก
ไม่ใจ
ผมว่านาน
แน่ใจว่าอยู่ไม่นานไอห้องเมื่อกี้ที่อยู่นานเป็นเพราะกูติดเล่นไง
ข้างล่างข้างล่างมีของ ข้างล่างมีของให้เก็บมั้ย
หลังฟังจึ้ง
ดูอุปกรณ์ลูกกง
เออ
ย่อย่อ
แต่มาจาก
ไม่เก็บอันนี้ไม่ได้อ่ะ
ทำไมมัน
มันขาไฟ
อ๋อไม่ใช่สเตียรอยด์
เห็นเป็นสเตียรอยด์ได้ไง
มันเหมือน ถีบศพได้ด้วยนะตรงเนี้ยถ้าหมกเงาเงาก็ถีบมัน
ผีอินโด คำพงอะ
ผีคำพงผีคำพง พี่ถีบมันแล้วมันเดิน
เนี่ยได้ละ
ในใจ
เนี่ยได้แล้วยังอยู่ในมือกูอยู่ เฮียเฮียอะไรเนี่ยสัตว์
เอาละ บอสไฟ
สู้
เฮ้ย
สู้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 
ถีบศพใส่มันได้
ถีบศพใส่มันได้นะ
ให้มันสตัน
มันตันมันตัน
ลูกซองเลย
มันไม่มี damage นะมันแค่ตันเฉยๆพี่อย่าถีบอย่างเดียวมันด้วย
มันตันเฉย
แต่มันก็สวนเขาให้อะมันจะเตะ
ๆมันวิ่ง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 
เป็นที่อะไร
panic
ยิงมันดี พี่จะเตะ
ยิงมันเลย
panic อะ ทำไม
ทำอะไร หลังมึงอะพู
เฮ้ยมันคว้าเมื่อกี้มันคว้าไม่โดนอะ
หัวยิงหัวจะได้ไม่เปลืองเยอะ
แล้วต้องทำไงเนี่ย
อุ้ยเต็มหน้า
ก็ยิงไปเรื่อยๆแหละก็เหมือน boss fight
ยิงไปเรื่อยๆ
ก็เหมือนตอนสู้บอลไฟอ่ะ
ได้
ไอ้มันคันมันคันมันคันแล้ว มันเกา
ถีบศพมันก็ได้แล้วก็ยิง มันวิ่งติดตูดเลย
เฮ้ยชิ้นนี้แม่ง
โอ้ย
ระวังตาย อุ้ย
เฮ้ยรอดเหรอ
เหวี่ยงแบบ180
ยิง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 
ยิงยิง
มันไปหยิบมันแล้วอาวุธประจำตัวมัน
ไปแล้วมันเปลี่ยนอาวุธแล้วเปลี่ยน stage แล้ว
อาวุธนี้มีไอ้นี่นะระวังนะมีท่า one shot อาวุธเนี้ยโดนจับได้คือตายเลยนะ
อย่าให้มันจับได้
มีเลื่อยอะไปหยิบเลื่อยมาได้แต่ช่องพอเปล่า
ไม่พอหรอก
ยิงไปแล้วอ่ะ
มันไม่ทันไง
ยิง
ยิงยิงยิง ไม่เอาลูกซองยิงอะ
reload อยู่
อู้ เรียบร้อย
เฮ้ยติด
ไอ้
มัน
เล่นไงติดเล่นเฉยๆ
เหี้ย
เล่นท่าอยู่
ไม่มีอะไรติดเล่นติดเล่น
โอ้ย
นี่ boss fight ทำไมจะติดเล่น
ถ้ามันยังไม่นั่นอยู่
บอลไฟปิดเล่นไอ้เหี้ย
เออก็แค่ลองดูเฉยๆว่ามันโหดแค่ไหนกันเชียว
เลื่อยมันกันท่า one shot ได้
เอ้ย
จริงจะเอามีดอีก
ตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเรียบร้อยตาย
ศพที่สอง
เออกำลังลองไอ้นี้อยู่ไงว่าแบบว่าถีบศพอย่างงู้นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงเว้ยเอาจริงแหละ โอเค
มันไม่หยุดให้พี่
ทำตะกี้
มันจะวิ่งเข้าหลัง
มีกล่อง มีกล่องมีกระสุนนะ
ไอเทมมันสุ่ม
จุกเสา
เออเออว่าใช่
คือวิ่งวนเสามันแต่มันอยู่กับที่นะ
ใส่จุกไง คิดว่าจะเร็วกว่ามันเลย
ไล่จับเป็นสกูบี้ดูเลย
กูมันเร็วกว่าแล้วเว้ยอยู่ข้างหลังมึงอะ
ข้างหลัง
ไล่จับเป็นสกูบี้ดูเลย
หลบได้แล้ว
ฟองยัดหัวรอบมึง
วิ่งใส่
เออมันตันแล้วลูกซองเลย ไปเอาเลื่อยแล้ว
อย่างชอบเสียงแบบยิงแต่ละทีสะใจเสียง
ของของพี่พร้อมป่ะน่ะพี่หยิบเลื่อยตรงนั้นได้นะ
เฮ้ยมันขี้โกง
มันทะลุ
ใช้ไงอ่ะเรื่อยอ่ะ
ค่อยๆมัน
ตีเหมือนไอ้คิดว่ามันคือมีดอะที่มันตีรัวเฉยๆอะ
ได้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 
แต่มันตีนานกว่าด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เลื่อยหลังเอาเลยเกา
เออเกาไว้เกาไป
เข้าหลัง
โอ้แย่แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรื่องนี้เอาเลื่อยก่อนดีกว่า
เออ
มันเป็นรอบสุดท้ายไอ้แก่ เฮ้ยไอ้
เอาแล้วติดคอ
เหมือนมวยเลยเมื่อกี้ โอ้ยเขาเริ่มเชี่ยวชาญ จากประสบการณ์การรีมาแล้ว3 ครั้ง ทำอะไร
จุก
ไม่โดน
เอาศพบังด้วย
ตบบัง ตบบัง
เอาล้ม
นะมาเอาด้วยเพื่อน เอ
ต้องให้มันเปิดก่อนมาก่อนดิ
อ เออกูขอ เออกูขอนี้นะ
แย่งอาวุธ
แย่ง Stop that bread
เนี่ยตอนนี้กูแบบ top 10 anime fighting
อุ้ย
ตัดขา
วิทามันช็อตใช่ไหม
ยัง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 
ไม่ใช่
อะไรกูก็ปล่อยเลยเฮีย
เบื่อ
เออเมื่อกี้กูปล่อยเพราะกูคิดว่าเป็น cutscene ไอ้เฮีย
จับหน้ารอบที่ห้า
เฮ้ย
นี่ไงกระแทกกระแทกสองรอบที่ห้า
จับได้ เออ
โดนเลยไอ้เหี้ย
โดนเข่า
ต้องโดนทุกครั้งที่เล่น มีปืนด้วยเชฟเป็นหรือเปล่า
เอ้ยได้ไงวะ
ดูวิธีใช้เปล่า
ได้เป็นหรือเปล่านะ
มันพูดเยาะเย้ยไม่ยัง
เอเจนดับ
เลือดับ
เฮ้ยทีเดียวติดเหรอ
เออ
มันต้องก็เดียวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
หรือชื่อ เหมือนเห็นดึงหลายรอบ
ตีตูดมัน
ไอ้มันไอ้มัน
จีเลย
ตี ไป ตีมัน
ที่
เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ย
โอ้ยเฮียเฮียเฮียได้อยู่ได้อยู่
มันก็พลิบอีกแล้วเดี๋ยว ดับ
อืม
ปวด
ฟันกล่องดิเผื่อได้เฮิร์บ
โอ้ไม่ใช่ว่าจริงเสร็จแล้วเหรอ
เรื่อยยังไม่ติดเลย
มันยังไม่ตี มันดึงหลายรอบ
วิวโดนขัดตอนดึงเรื่อยไงมันเลยดึงไม่
ติดแล้ว
อืม
ในกล่องอาจจะมียาก็ได้
มีกระสุน
ไม่มันสุ่มมันสุ่มมันสุ่ม
มีสุ่มไอเทม
มันสุ่ม
บางครั้งมันก็ได้ยาบางครั้งมันก็ได้กระสุน
สุ่มทุกครั้ง
เออด้วยอิงแม่ง
อุ้ยระเบิด
โอ้ย
ชนะแล้ว
เห็นแล้ว ไอ้โกโจ
เฮ้ยทองอ่ะ
ที่มาเดโม
นี่ขนาดพี่ยังไม่ได้เอาจริงนะเห็นปะขาดครึ่งเลย
นะ
เรียบร้อยเลื่อยไปแล้ว
บอลแบบฮอเลย
เจ็บแหม
ยังไงวะ เอ้ย
ยาย
ข้างหน้าไม่ผูอะยายแก่
ยาย
ไม่เห็นยายเหรอ
พี่ไม่เห็นยาย
ฮะ
save save ก่อน save ก่อน
มียาด้วยเหรอ
<laughs> ยาย
ก็ร้องก็เสียง
ตอนแรกมันไม่มีมันเพิ่งมามี
มันไม่มีมันเพิ่งโผล่มา
เมื่อกี้กูก็ไม่เห็นนะ
เซฟ
save แล้วอ๋อ
เพิ่งมีตอนที่เดินขึ้น
มึงคิดว่ากูอยากได้ตัวไหนวะ
ฮะ
มึงคิดว่ากูอยากได้ตัวไหน
อย่างมึงเหรอน่าจะโฮชิโนะนะ หรือมึงอยากได้มุสกิ
กูอยากได้อารูเว้ย
เฮียอะไรวะ
เฮ้ย
ไม้ออก
10 รอบป้า
5%นะพัวไหน
มันก็ควรจะ1 ใน 20ปะวะ <gasps> อ๋ออ๋อ เชี่ยโคตรเชี่ยไอ้สัตว์
โอ้โหเฮียสีม่วงยังไม่มีเลย
เชี่ยโคตรเชี่ยไอ้สัตว์ เชี่ยเริ่มไอ้นี่แล้วว่ะ Alternate F4
ไม่ออกเอ้ยออกออกออกห้าดาวห้าดาว
เฮ้ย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  แล้วถ้ามันหลุดอ่ะ
กูก็ไม่รู้เรื่องของมึงแหละ ตัว
You are my
หลุดเลย
อีแม่